สวัสดีครับมื้อนี้ค่ำกระอวดสองค่ำกระอวดครับลูกนกกับคุณแม่น้อยคุณแม่หนู <laughs> อยู่หน้าเถียงนาครับมื้อนี้มาหน้าโคกแม่นบ่แม่นบ่
แม่น
แม่นจ้าซั่นตัว <laughs> นะครับเดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งสวนกับเบิ่งนาแล้วก็ไปเบิ่งต้นบักม่วงที่ลูกนกปลูกไว้เนาะว่าสิเกิดหรือสิบ่เกิด มันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปติดตามได้เลยครับครับบ๊ายบาย อันนี้สวนผสมครับ มีพวกหมากม่วงอิหยังแหน่เกาะพ่อ
ต้นยาง
มังคุด ทุเรียน ยางนา
บักม่วงยังมาสุด
มาตายแล้ว
เอาปูนมาใส่ป๊าดฝนตกจะเป็นสุขไปสิมาใส่น้ำตก
เป็นไร
เฮ้ย
พยุงให้ลำ
พยุงใส่พยุงย่างตัวหนึ่ง
นี่
อยู่ทาง
นี่นะหลายต้น
อยู่ในป่ายาง
อืม
อันนี้ต้นหนึ่งมันยังมันใหญ่
อืม
ๆใส่ต้นเนี่ยโอ้มันใหญ่ไปสิมาใส่น้ำตก
เป็นไร
เฮ้ย
พยุงให้ลำ
พยุงใส่พยุงย่างตัวหนึ่ง
นี่
อยู่ทาง
นี่นะหลายต้น
อยู่ในป่ายาง
อืม
อันนี้ต้นหนึ่งมันยังมันใหญ่
อืม
ๆใส่ต้นเนี่ยโอ้มันใหญ่
ไป ไป นั่น <laughs> ระวัง
ว้าวหนัก
ข้ามไปเล่นทีสีอย่างมึงว่าพี่เออเจ็บบ่ล่ะ ฮะ โอ้ย คือหกคักเถอะวะ เออเออเออ
มันบ่สุกเอาไปแล้วบ่สุกก็กินบ่ได้
ขโมย
แน่
ขโมย นี่เจ้าของคนปลูกยืนอยู่นี่อันนั้นคือคนขโมย
บอกว่าจะเจ็บเพิ่งสั้นเจ็บบังม่วงบ่มีหน้าถือ
มันโลนเอง
เอาแล้ว
ว้าย
ตีกันแล้ว
มันโลนขวนออก หูหน่วยหนึ่ง
ไหน
หุ่น
อืม
มันเป็นไหม
ปลูกไว้ตั้งแต่ปี ปีห้าแปด สองปีแล้วบักม่วงสองปี ระวังมื่นเด้อแม่
เอาไปมาเด้อ โอ้ย
น่ะเก็บยังจังสั้น
ด่าแหม
มันหลุด
นั่น
มันหลุด
บอกว่าบ่ให้เก็บจังสั้น
เออ
ใช่ครับไหม
นี่เด้อีกน้อยนึงอ่ะ
เอ้ย
นี่ เออเออเออหมดแตกข้างแล้ว
เอาหยัง มันบุ๋งอุ๊ย
ไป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 
ไป
นั่นหน่วยนั่นเขาบอก
ไปเอา
อีกดอกนึง เออเออเออ
เป็นกินหลายไป
หอยคือหลายแท้
โอ้หลายตัวสิ
อู้น้ำเต็มสระครับ
เอาหมดวัน เอาหมดแหละ
มันแก่ไปเหรอ
แก่ไปแล้ว
แก่แล้ว
โอ้ยเพีย
มองปวดสารไป ไปสีหน้าสีตาเด้หมดแดง
ยุ่ง มันไม่เคยมาเก็บเลยวะนี่หน่วยนี่ กันมันแก่
นั่น
นั่น
เอาอีก เอาอีก
เก็บยังแบบน่ะ
โดนเอง
เอาอีก เอาอีก ผมก็จะเก็บ
เก็บบ่เป็นก็อย่าเก็บ นิสัย นี่หน่วยหนึ่งคือ โอ้ย
อ่า นี่ คุณนะ พี่น้อง เห็นบ่ เป็นพุ่มเป็นพวง
เอาหมดหมด
โอ้เออเออ
ข้างหลัง
นี่บอกมาไง
ไม่เห็นว่าอีจอยตัดสิการเอาไปขาย เขาเจ้าผ้าลงไปจังสัน
ไปได้บ่
จะมาสิไปได้
ไปทางนี้ติ ไปได้บ่ คือบ่หัก โอ้ย พี่น้องหกคัก
พ่อมึงยิงแกนเอาเถอะเลย
เพิ่นสร้างสามแม่ลูก
สั่งลูกปลา
สร้างบุป้าออก
เล็กมาก
เออเออ ไปไปไป ไป
นี่นี่นี่
อืมอืมอืม
ได้ครับ ข้างล่างเหมือนกันเลย
ทาดาหันมาโชว์หน่อยผลงาน
เอาหมดออกให้แน่น
ใช่
คนเอาห้องเว้นเป็นอะไร
ครบกันด้วย
นี่ยกแขน เงาแขน
ใช่
เมืองสวนเขาแปด นี่ นี่เงาเงาเงา
เทิงๆข้างล่าง
ก็คืออะไรเนี่ย นี่เห็ดงานกระโทษแล้วเนี่ย
เป็นไปสายสาย
น้ำเจ้าบ่อัดไว้
อัดจังได๋
มันขาดเลย้
เย
ต่อมาไหม
ไปข้าม
ไปสิไปได้
ไปอยู่บ่ล่มเด้
เลยถึงว่าทางขุด
โอ้ยไปบ่ได้
ล่มซะน้อไปดีๆได้อแม่
โครงการต้นไม้
หัก
แหน่
อืม ไปไปไป
ตอน
ฮึส
เมื่อวานเถอะ
อันนี้ก็คือนานะครับ นาแต่เป็นนาโคก ก็สิมีพวกกกไม้ กกยาง กกกุง
ต้นอิหยัง
ตัวมันมาผ่านเด้อ
เต็มเลย
ปวดแขนก็บ่เห็น
มันสิบ่
อันนี้กกมะม่วง
โครงการใหม่เพิ่นยากไปหลายเกินอยู่
แก้วขมิ้น ที่ลูกนกมาปลูกไว้ นี่
ฟังอันนี้บ่
มีสองฝั่ง
ฮะ อยู่ยังไง
มันมาผ่านหลายเกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะครบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ครบ ยี่สิบต้นไม่ตาย
มันมาผ่านเหมือนกัน
ยอดเยี่ยม
ต้องเอา เอาขี้ฝุ่นมาใส่ ไป อย่างได้นี่เอาขี้ฝุ่นมาใส่
นี่ก็ดูความดังหลายดิ เอาว่างหันละ
อ้าว
เอาเมื่อทั้งฝุ่น
ไปได้อยู่บ่
ถ้าจะทำได้บ่
เมื่อไหร่บ่
แล้วก็
มาแล้วท่าน
พ่อเอาอั่นมะม่วงหิมพานต์มาปลูกไว้นำ
นี่เล็กต้องเอาขี้ฝุ่นมาใส่เนาะ
อืม
ขี้ฝุ่นมาใส่
เดี๋ยวรอให้มันติดดีกว่านี้ก่อนให้รากมันเดิน
เอาเอาไว้ไกลๆเนาะ
เนี่ยนะ
เอาไว้ไกลๆสด ม่วง อย่างนี้
นี่นะ พี่น้อง
มันผ่านเกิดดีวะ เป็นยี่สิบสาม
ไหนพยุงพ่ออะ
ฮะ
ไหนพยุง
เนี่ยเคยอยู่เรือบ่พอสิเกิด
นี่
โอ้ยต้นมะม่วงคือดำคือสะ หน้าบ่ได้ใช้ฝุ่น
อันนี้สระใหม่ครับ กรมชลประทาน หรือกรมเกษตรบุนี่
ผ่านเกิดดีเลย
อันนี้โครงการของกรมใด
แต่สองพันห้า
มัน แสดงว่ามันได้แร่ธาตุเดะนี่แม่นบ่
ป๊าดเขาคืองามแท้
ฮะ
อันนี้ข้าวครับ
มันจะเขาในใน สวนปลาผสม
สวนป่านี่ตั้งใจเฮ็ดหรือว่า ตั้งใจเฮ็ดสวนป่าหรือว่า บ่มีเงินไถออก พี่น้องมึงมัน มันเป็น ชั้นหินทรายอะ แล้วทีนี้มัน มัน มันได้ปุ๋ยไหมครับ มันได้ธาตุอาหาร มันก็เลยเขียว
เลิกปานใดนี่เพียงหัวเข่าบ่
บ้า ท่วมหัว
ไผวะ
ล้านี่ล่ะ
หัวจั่งใดเดี๋ยวเราไปก่อน
แล้วก็
ครับนั่นก็คือบรรยากาศนะครับ การย่างมาสำรวจเบิ่งต้นไม้ที่พ่อ อั่น ได้ให้คนงานปลูกไว้ให้ แล้วก็มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเนาะ อ่า จั่งใดก็ฝากให้
กด กดกด
ซับ ซับสไครบ์
ซับสไครบ์
กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์นะคะ
<laughs> นะคร
ครัับ
บ
ขอบคุณมากครั
บ๊ายบา ย
บ
<chuckles>